ฮัลโหล ตอนนี้อยู่อำเภอเมือง จังหวัดน่านแล้วนะครับ อยู่ที่ ฮักเฮอฮิมน่านนะครับ เป็นเกสต์เฮาส์ของรุ่นพี่นะครับ ก็เกสต์เฮาส์น่ารักน่ารักนะครับ ต่อไปเราก็จะไป ถนน คนเดินนะครับ ซึ่ง สองร้อย เมตรจากตรงนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับก็น่าจะได้เที่ยว นิดนึง นะครับ เพราะว่าต้องกลับแล้วแหละ สมควรแก่เวลา คืนนี้ก็จะรีบนอนนะครับ แล้วก็เที่ยวแต่เช้า เดี๋ยวมาอัปเดตกัน ไม่รู้ว่าปกติคน เท่าไหร่ ที่แบบเยอะนะครับ ถนนคนเดินจังหวัดน่านตอนที่ไปถึงคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงเย็น อ่าสังเกตด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น วัดภูมินทร์ เป็นวัดชื่อดังประจำจังหวัดน่านเลย เขาบอกว่าถ้ามาน่านแล้ว ไม่ได้แวะถือว่า มาไม่ถึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะเข้าไปเที่ยวกันนะครับ ลืมกระเป๋าตังค์ ไอ้บ้า ต้องเดินมาหากดเงินนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ มันดีตรงที่ว่ากดเงินผ่าน กดเงินไม่ต้องใช้บัตรนะฮะ เราสามารถ สั่งจากในแอปได้เลยนะครับ กลับมาแล้ว กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะ หาของกินก่อนละกันเนาะ คึกคักมากนะครับที่นี่ เมื่อกี้ยังเงียบๆอยู่เลย เราก็จะเน้นหาของแปลกๆกินเนาะ มันข้าวอันนี้ ลาบหมูคั่วก็น่ากินเนาะ แต่เอา เอาตามที่เล็งไว้ก่อน อย่ากินเยอะ เดี๋ยวจุก สวัสดีครับ ฮังเลนี่มีถ้วยใส่ให้ไหมครับ เท่าไหร่นะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินตรงที่ เขามีร้องเพลงนะครับ อันนี้นะครับ ยี่สิบบาท
ฟังและฟังจนชื่นใจ
ขอโทษนะครับ อันนี้คือว่างแล้วเรานั่งได้เลยป่ะครับ
สอนให้เจ็บให้ช้ำให้จำบทเรียนที่แพงเหลือหลาย
อ๋อ ขอบคุณมากครับ เราจะไปใกล้ๆเวทีก่อนนะ
ถ้าหากครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงหลอกไว้
เสียงดีอันเนี้ย
ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวัน
อ่า เราได้ที่นั่งของเราแล้ว
จะรู
ต้องถอดรอง้เท้าก่อนนะครับ
ฉันเจ็บครั้ง
ชิลมาก มีเพลงฟังไปด้วย ซื้อไปซื้อมาทำไมมันเยอะ
เธอหากครั้งนี
ไม่ได้ซื้อน้ำด้ว้ย
ไม่มีเธอลวงหลอกไว้ ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังคร
ป้ารัดยางูแน่นมาก
สอนฉันให้เข้าใจรักเราเป็นเช่นไรขอบใจจริงๆ
โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฮังเลสุดน่าน
ฉันพาจนเข้าใจรักเราเป็นเช่นไรขอบใจจริงๆ
นั่งกินแล้วก็วิว วัด สวยงาม ชิม เคยกินแต่ฮังเลเชียงใหม่นะครับ อร่อย
ขอบใจจริงๆนะครับเพลงเก่าๆจากพี่เบิร์ดนะครับ เบิร์ดรักทุกคนนะครับ
เมนูต่อไปนะครับ ไข่ปาล์ม อันนี้เป็นไข่ปาล์ม
คงจะมี
เป็นผักนะครับ
อะไรสักอย่างบนโลกนี้ เย่เย่ จึงได้มี แรงดูใจอะไรนะ
มันคือไข่ตุ๋น นะครับ ก็คือใบตองนะฮะ
โลกใบนี้มันมีจิตใจ
แล้วก็ เอาไข่
บันดาลให้ใครต่อใครหัวใจมารักกัน
ใส่ไว้แล้วก็ย่าง จนสุกนะครับ แล้วก็โรยหน้าผัก
ฉันเจอกับฉัน มาเจอกันด้วยเหตุใดนะ
ร้อน
คิดดู หรือจะเป็นด้วยแรงโน้มถ่วงบนโลกนี
จะหอมกลิ่นใบตองนะครับ
้ เย่เย่
โอเค
จึงได้มี
อันต่อไปจะเป็นกึดกินนะครับ
แรงดูดใจอะไรนะ
ข้าวเลื่อนหมูสับ
เป็นแรงดูดใจ
something
ดึงดูดใคร อะไรอะไร
ห่อใบตองไว้นะครับ
มาพบกัน ในโลกใบนี้จึงผูกพันเป็นคู่กัน
เป็นอย่างนี้ สามเหลี่ยม
เหลือเชื่อ
คนเลยเธอ
โอ้นะ มาหลงคารมอะไรกับปารูปหล่อ ฟ้า มาทำสัญญาอะไรกับน้องตัวดี
เขาบอกว่า
ดอกไม้
ใส่กระเทียมกับพริกแห้งด้วย
กับผีเสื้อ ก็มาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใด
จัดครับ โรย
ใช่เลย คงเหมือนจะมีสิ่งหนึ่งผูกใจ
เพลงแอบดังนะเนี่ย
ให้เรามาเป็นคู่กัน
เป็นไงล่ะนั่งใกล้เวที กินแล้วนะ ไม่ได้ซื้อน้ำมานะเผ็ดก็ วิ่งจ้ะ
โอ้นะ มาหลงคารมอะไรกับปารูปหล่อฟ้า มาทำสัญญาอะไรกับน้องตัวดี
อร่อย
ดอกไม้กับผีเสื้อ ก็มาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใด
กินข้าวก่อนนะ
ใช่เลย
อิ่มแล้วนะครับได้เวลากลับ จะให้ดูคน ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ เป็นสินค้าทั่วไปนะครับ